ไปติดตามพี่น้องชาวเทพารักษ์สุดจะทนนะคะ ไฟฟ้าขัดข้องทุกวันยาวนานมา สิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ ประชาชน เจ็ดพัน คนเดือดร้อนอย่างหนักนะคะ ก็จี้ให้ทางกกพเขตหกช่วยเหลือด้วยค่ะ ที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน กกพ ประจำเขตหกนครราชสีมา นายสราวุธโอกาส ผู้ใหญ่บ้านบ้านเกาะแหลม หมู่ที่สาม ตำบลบึงปรือ อำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยตัวแทนชาวบ้านในพื้นที่นะคะ ก็ได้เดินทางมายื่นหนังสือกับนายปฏิภาณแก้วรินขวานะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน กกพ เขตหก นครราชสีมา ในเรื่องความอนุเคราะห์แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนจากผลกระทบปัญหาไฟฟ้าดับและกระแสไฟฟ้าตกบ่อยครั้ง โดยนายสราวุธก็เปิดเผยว่าชาวบ้านในพื้นที่ตำบลสำนักตะเคราะห์ ตำ ตำบลหนองแวงนะคะ ตำบลบึงปรือ ตำบลวังยายทอง อำเภอเทพารักษ์รวมแล้ว สี่ ตำบล ห้าสิบเก้า หมู่บ้าน ประชากรกว่า เจ็ดพัน คนได้รับความเดือดร้อนจากปัญหากระแสไฟฟ้าตกอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้ง เฉลี่ยวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง นานกว่า สิบเจ็ด ปีแล้ว ไม่ได้รับการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรม ส่งผลกระทบในการดำรงชีวิต เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในครัวเรือนได้รับความเสียหาย โดยเฉพาะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และโรงพยาบาลชุมชนค่ะ ซึ่งมีผู้ป่วยติดเตียง และก็ผู้ป่วยที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ เมื่อเกิดไฟฟ้าดับนะคะ อาจถึงขั้นเสียชีวิต และยาเวชภัณฑ์บางชนิดต้องเก็บรักษาด้วยความเย็น กรณีไฟฟ้าดับนานเกินไปก็ทำให้ไม่อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็ต้องทิ้งทั้งหมด รวมไปถึงเครื่องมือทางการแพทย์ต่างๆ ใช้ตรวจรักษาและช่วยเหลือชีวิตผู้ประสบอุบัติเหตุ ก็ต้องส่งต่อผู้ป่วยต่อไปที่อื่น หน่วยงานไม่สามารถที่จะประสานข้อมูลระบบออนไลน์กับส่วนกลาง บางพื้นที่โทรศัพท์มือถือไม่สามารถใช้งานได้ สถานีเครือข่ายไฟฟ้าดับนั่นเองนะคะ ทางด้านนายปฏิภาณนะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน กกพ เขตหกนครราชสีมา ก็ได้กล่าวนะคะว่าจะเร่งประสานกับทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เพื่อที่จะแก้ไขปรับปรุงตามขั้นตอนต่อไปนะคะ เพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนให้ได้โดยเร็วที่สุดค่ะ